ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่อง หลีกเลี่ยงความเบื่อหน่ายหมดไฟในการทำงานมาฝากกันนะครับ ถ้าคุณมีความรู้สึกหมดไฟไม่อยากทำงานหรือเครียดมากเป็นเวลานานเป็นสัปดาห์ ความรู้สึกนี้จะมีผลต่อความสัมพันธ์ในทางอาชีพ และในการใช้ชีวิตส่วนตัว หรือในการทำมาหากินของคุณได้นะครับ ความอัดอั้นตันใจที่มากล้นความรู้สึกเมินเฉยต่อการทำงาน ความหงุดหงิดรำคาญใจเป็นเวลายาวนาน ความขุ่นเคืองใจและมีแนวโน้ม โอนเอียงที่จะโต้เถียงเป็นประจำ สิ่งเหล่านี้เป็นตัว บ่งชี้ถึงอาการหมดไฟในการทำงาน ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการเยียวยาให้มันดีขึ้น ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำกลยุทธ์ ในการต่อสู้ดังนี้ ดูแลตัวเองให้สุขภาพดี กินอาหารให้ครบ5หมู่ กินให้ครบทุกมื้อรวมทั้งอาหารเช้า กินในขนาดที่พอประมาณ ไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่ม นอนให้เพียงพอออกกำลังกายให้สม่ำเสมอพอเหมาะ สิ่งเหล่านี้ทำให้ร่างกายของท่านแข็งแรง สามารถสู้กับความเครียดทางกายและทางใจได้ดี ต่อไป สร้างสัมพันธ์ไมตรีกับเพื่อนในการทำงานและนอกที่ทำงาน หาเพื่อนสนิทที่เราสามารถบ่นเรื่องคับข้องใจหรือปรับทุกข์เรื่องการงานให้ฟังได้ ทำให้มีหนทางในการแก้ไขปัญหา ที่ก่อ ความเครียดของเราได้ หลีกเลี่ยงการคบค้ากับคนที่เรา มีความรู้สึกไม่ดี คนไม่จริงใจ ไม่เป็นกัลยาณมิตร เพราะจะยิ่งตอกย้ำความรู้สึกย่ำแย่ให้มากขึ้น ในมงคลสูตรได้กล่าวไว้ ให้คบคนดี หลีกหนีคนพาล มองหากัลยาณมิตร ต่อไป รู้จัก ลาพักผ่อน ลาพักร้อน บางคน อาจจะลาไปปฏิบัติฝึกวิปัสสนากรรมฐานหรือปลีกวิเวก สำหรับคนที่ทำได้ มันจะทำให้คลายเครียดลงได้มากแน่นอน และสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ลาได้ไม่มาก ก็อาจจะมีการเบรกพักคลายเครียดชั่วพักชั่วครู่ในเวลาทำงานก็จะช่วยได้บ้างนะครับ ในกรณีจำเป็นต้องฝึกปฏิเสธหัดเซโนกับเพื่อนที่มาชวนไปทำนู่นทำนี่ที่ทำให้เราเครียดเช่นเป็น สาวเป็นแซ่เที่ยวแร่ไปตามที่อโคจรไปนั่งตามผับตามบาร์ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ซึ่งเป็นท่าที ที่เชิญชวนให้หนุ่มเข้ามา มันไม่ค่อยดีนัก หัด ยับยั้งชั่งใจไม่โต้เถียงกับใครๆโดย ไม่เลือกพยายามใจเย็นมีสติสัมปชัญญะเถียงเฉพาะเรื่องที่มีความ สลักสำคัญจริงไม่ใช่เรื่อง ทักษิณออกไป แต่ที่ดีที่สุดคือหุบปากไม่เถียงกับใครเลยทุกครั้งที่เถียงกันจะมีการหลั่งของฮอร์โมนความเครียดความดันเลือดพุ่งสูงขึ้นทุกที ทางออกของความเครียดคือหัด มีไว้คือการ อ่านหนังสือที่เราชอบทำงานอดิเรกที่เรารักออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาที่เราสนุกทำให้เรารู้สึกชื่นมื่น ครับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ